เชีย วันนี้แกเสร็จฉันแน่ก็จ้า
วิญญาณคำสาประดับพิเศษ
อย่าหวังว่าแกจะรอดไปได้เลยก็จอซาตานะ ยา แข็งแกร่งจริงๆกางอาณาเขต ฝาหม้อภูผาเหล็ก
วิธีการรับมือกับอาณาเขตของคู่ต่อสู้ก็คือ กางอาณาเขต จีบีดวิตามินเจลลี่
อะไรกัน อาณาเขตของข้า พ่ายแพ้มันอย่างนั้นเลย เป็นไปไม่ได้ แล้วที่มันถืออยู่ในมือ คืออะไรกัน น่ากินจังเลย
นี่คือ อาณาเขตของ จีบีดวิตามินเจลลี่ collab กับจูจุสึไคเซ็น
นี่มันกินสตรอเบอรี่และแตงโมแถมหน้าซองเท่มาก
แถมยังมีกลิ่นลิ้นจี่และเบอร์รี่ด้วยนะ
ฮะ
ไม่สะสมไหวเหรอ
ไม่ไหวแล้ว งั้นข้าขอหมดนี้เลยแล้วกัน
จีบีดวิตามินเจลลี่
หน้าซองเท่ๆแบบนี้
รีบหาไปสะสมกันนะ